สวัสดีครับ Vios ครับ คันนี้ 1.5S นะครับ ตัวท็อปสุดของปี 03 ครับ คันนี้เจ้าของเดิมนะครับ แปลงหน้า Minor Change นะครับ ของปี 0607 มาเรียบร้อยครับ อยากจะดูใหม่ขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันรอบคันก่อนเลยครับ ถ่ายรอบคันก่อนเลยครับ ตามสบาย 1 รอบครับ จะยังไม่เปิดอะไรให้ดูทั้งสิ้นครับ แต่มีของดีหลายอย่างคันนี้ ดูรอบคันก่อนไปเลย รอบหนึ่งครับ ตามสบาย ตามสบายครับ เดี๋ยวจะให้ดูทีเด็ดเลยครับ ใจเย็นๆ คันนี้ผมจะบอกว่าแอบบอกนิดนึง ใช้คำว่าเดิมทั้งลำเลยซอกเดิมซุ้มเดิมอะไรต่างๆ ทั้งคันรถอายุขนาดนี้ได้เดิมขนาดนี้ถือว่าสุดมากครับ เอาละครับ ไปครับ ไปเริ่มกันหน้ารถครับ ไปเริ่มกันหน้ารถครับ เชิญจ้า ผมรีวิวคันนี้ละเอียดเลยนะครับ ยิ่งกับใน YouTube เนี่ยมันมีเวลาเยอะครับ จัดให้เต็มๆครับ มาดูนี่กัน มาดูนี่ ดูนี่นะ รถนะ ถ้าเกิดเคยเกิดอุบัติเหตุมาทำยังไงให้ตายยังไงก็ไม่มีทางเหมือนเดิม คันนี้ไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหายเหตุใดๆทั้งสิ้น ดูนี่ครับ เห็นมือไหมเห็นนิ้วไหมอ่ะ นี่นะ ดูนี่เลย นี่ครับ สติกเกอร์ รถอายุเนี่ยร่วมเกือบ 20 ปีเนี่ย 10 กว่าปีเกือบ 20 ปีเนี่ย สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบหมดครับ คานหน้าเดิมสนิท ซุ้มซ้ายขวาเดิมสนิท นี่ครับ เอามือชี้เลยครับ อันนี้เป็นตัวกล่องคุมไฟนะครับ ของเครื่องเสียงครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูทีเดียวนะครับ ซุ้มต่างๆเดิมสนิท คานต่างๆเดิมสนิทครับ แล้วเดี๋ยวไปถ่ายด้านขวาด้วยนะครับ แล้วค่อยขึ้นไปดูด้านบนครับ ใจเย็นๆ นี่ครับ นี่เลย เดิมสนิท ไม่ต้องรีบครับ ใน YouTube มีเวลาเยอะครับ เดิมสนิทดู นี่ เพลทอะไรต่างๆดูเลย และขออนุญาต คราวนี้มาดูด้านบนนะ นี่ ดูนี่ ฝากระโปรงต่างๆ เดิมๆครับ รูกลมๆเลยครับ รูกลมๆเลย แล้วก็รถที่เต็นท์ทุกคันนะครับเราจับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และน้ำมันเกียร์ให้อย่างเรียบร้อยครับลูกค้าซื้อรถไปได้ใช้อีกยาวๆนี่เปิดให้ดูอย่างนี้เลยนะครับแต่จริงๆอ่ะถ้าเอาตามสูตรจริงๆควรจะดับเครื่องก่อนแล้วค่อยดึงให้ดูนะครับแต่อันนี้ไม่เป็นไรดู กันตามสบายครับ เอาละ ไปดูกันต่อครับ มาดูภายในครับ ก่อนจะไปภายในถ่ายแม็กยางต่างๆตามสบายครับ แม็กทอง มีเสน่ห์มาก เอาละเดี๋ยวจะไปดูไปถ่ายภายในกันครับ ดูนี่นะ ดูนี่นะ ดูนี่เลยนี่นะ แกะให้ดูเห็นครับ นี่คือรถอายุ10กว่าปีที่ใช้คำว่า no accident ได้อย่างเต็มปากเต็มคำครับนี่ดูตะเข็บต่างๆเดิมเดิมและครับ โครงสร้างครับ ขออนุญาตครับนี่ดูน้องดูนี่ ว่าเลยเอ่ยเองมาถ่ายนี่ นี่ครับ เสาอะไรต่างๆเดิมเดิมและให้ดูภายในครับ นี่คือภายในที่เดิมสนิท เดิมแท้แท้เดิมสนิท แผงข้างอะไรต่างๆ เดิมสนิท ตัวท็อปสุดไมล์ดิจิตอลนะครับ รุ่นท็อปสุดเนี่ยออปชั่น ได้ ABS ได้ Airbag ได้ดิส4ล้อ มือจับโครเมียม ไมล์ดิจิตอล นะครับ เนี่ยอยากบอกให้ดูเนี่ยสภาพเบาะสภาพแผงข้างนี่คือเดิมเดิมโรงงานเลยครับ เจ้าของเดิมดูแลมาดีจริงๆ นี่เลย ดูเลยครับ เห็นปะ แล้วเดี๋ยวไปดูด้าน ประตูหลังกันบ้างครับ อ๋อ นี่ครับ นี่ครับ แจ้งราคา เข้าไปดูประตูดูแผงประตูแล้วเดี๋ยวพี่แกะไอ้นั่นให้ดูครับใจเย็นๆ ดูแผงประตูดูอะไรต่างๆดูสภาพเบาะสภาพอะไรต่างๆครับ นี่คือจะบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีแบบดีดีดีมากอะนะครับ เดี๋ยวพี่แกะอันนี้ให้ดูแล้วจะ แล้วจะเห็นอย่างชัดเจนดูนี่นะ นี่ ตะเข็บอะไรต่างๆเดิมสนิทเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตะเข็บต่างๆเดิมสนิท เอาละ เดี๋ยวไปเจอกันท้ายรถแวะนิดนึง ตัว S ตัวท็อปเนี่ย ดูนี่นะ มันจะได้ไอตัวเนี้ยจากโรงงานมาเลย นะครับเป็นโครเมียมแบบนี้จากโรงงานแล้วก็คันนี้คือ S Sporty นะครับจะมีชุดแต่งอะไรต่างๆอย่างนี้ครบมาจากโรงงานหมดเลย มาครับต่อครับ ดู เครื่องเสียง เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คันนี้ มันเด่นมาเลยนะครับลูกค้าตีตู้นะครับมาเอาเป็นว่า <laughs> ผมว่า คงหลายตังค์อะนะครับ และดูนี่นะ ดูนี่นะนี่ดูฝากระโปรง เข้ามาเลย รถอายุ10กว่าปีเกือบ20ปีฝากระโปรงต่างๆเดิมเดิมเลยครับ นี่ครับเดิมเดิมเลยนี่ดูนี่ดูกลมๆขวาแล้วเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายกันด้วย ไม่เคยมีจิ้มไม่เคยมีทิ่ม ไม่มีกระแทกมาเลยครับ ซื้อรถคันนี้ไปอะผมจะบอกอย่างนี้ถ้ารักษาสภาพนะครับให้ได้แบบนี้นะ ใช้อีก3ปี4ปีหรือ มากกว่านั้นนะครับบอกตรงๆครับขาดทุนไม่เยอะครับ ชอบภายในคันนี้จริงๆให้ดูเลย นี่ครับ ดูนี่นะเดี๋ยวพี่แกะให้ดูนะ นี่ครับ ตะเข็บอะไรต่างๆเดิมสนิทเลยครับนี่ครับ เม็ดอาร์คเนี่ย mark ต่างๆครบถ้วนหมดเลยอย่าลืมถ่ายเสานะ เดี๋ยวไปถ่ายเสานะครับ เข้าไปถ่ายภายในเลยครับ จอ DVD แล้วก็เครื่องเสียงที่เมื่อกี้พูดถึงนะครับ ที่เมื่อกี้เปิดให้ดูด้านท้ายอะครับตู้ต่างๆเนี่ยนะครับ ให้ไปตามนี้ทุกอย่างครับ ก่อนจะไปมุมสูงรบกวนไปมุมต่ำก่อนครับนี่ครับ นี่ครับ เห็นนิ้วพี่ไหมอ่ะ นี่ครับ เสาอะไรต่างๆเดิมสนิทครับ และเดี๋ยวค่อยไปดูเบาะอะไรกันอีกทีนะใจเย็นๆดูนี่ก่อน นี่ครับ เม็ดอาร์คนะครับที่เราเรียกกันว่าเม็ดอาร์ค บางคนก็เรียกตะเข็บเนี่ยแล้วแต่เรียกกันครับมันความหมายเดียวกันนี่คือเดิมๆจากโรงงานเลยครับ อธิบายง่ายถ้าเกิดสมมติรถมันเคยตู้มมาทำมาเนี่ยนะครับเม็ดอาร์คตรงนี้มันจะเรียบไปเลยครับมันจะไม่เป็นเม็ดๆไอ้ตุ่มๆแบบนี้นะครับ เข้าไปถ่าย สภาพเบาะสภาพภายในต่างๆตามสบายครับ ในราคาแค่แสนกว่าบาทครับ แจ้งราคาเลยก็ได้ 148,000 บาทเน็ตเน็ต กับรถ Vios ตัวท็อปปี 03 สภาพนี้ครับ สภาพนี้เลยดูแผงประตูดูอะไรต่างๆดูได้เลยครับ เอาละครับ โอเล่เอ้ยวนเดี๋ยววนอีกรอบหนึ่ง ทุกอย่างตามนี้เลยครับ เพิ่มเติมสิ่งที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากสเปคที่มาจากโรงงานนะครับคันนี้ก็คืออะไรอ่ะพี่เอาจากข้างหน้านะ อ่ะพูดไปถ่ายไปตามสบายครับ เริ่มจากข้างหน้าก็คือลูกค้าเนี่ยแปลงไฟหน้ากันชนหน้า ไฟตัดหมอกเป็นของปี 0607 ก็คือตัวสุดท้ายของโฉมนี้ คือให้มันดูใหม่ขึ้นเท่ขึ้นนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากโรงงาน 2 ก็คืออย่างที่เห็นกันเลยครับก็คือล้อแม็ก 3 ก็คือเครื่องเสียงที่เมื่อกี้เปิดให้ดูท้ายรถ เลื่อนไปดูก็ได้ครับถอยฟืดเลื่อนไปดูก็จะเจอ นี่คือสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมา ข้อ 4 ก็คือพวก DVD อะไรต่างๆนะครับฟอนต์ต่างๆที่เพิ่มเติมขึ้นมา ของพี่เวลาซื้อขายพี่ไม่มีการเอาของอะไรออกใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างให้เห็นตามนี้ทุกอย่างเลย เอาละมาเจอกันหน้ารถครับ คันนี้ผ่อนไม่ได้นะต้องบอกอย่างนี้ปี 03 เก่าแล้วขายสภาพนี้เลย มาครับเจอกันหน้ารถครับ ผ่อนไม่ได้ขายสดอย่างเดียว 148,000 บาทเน็ตเน็ต เบอร์โทรครับมี2เบอร์เอาเบอร์พี่นะครับ 081-485-0000 หรืออีกเบอร์ 099-447-7051 เต็นท์รถนะครับชื่อรถบ้านโลมาน้อยอยู่มีนบุรีกรุงเทพกด Google Map มาง่ายๆเลยครับรถพิมพ์ว่ารถบ้านโลมาน้อยเจอเลย โอเคทุกอย่างตามนี้ที่เห็นทุกอย่างมีบริการจัดส่งทั่วประเทศฟรี 148,000 บาทเน็ตเน็ตขายเอามันเลยคันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ